นะคะหนูหนูจะเล่าให้ฟังเนาะเริ่มเล่าเลยเนาะ โปรเจกต์สองลำซิ่งมากๆเสียงดีขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะหนูต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเรื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนนะคะ ขอบคุณผู้จัดการพี่โบ๊ทขอบคุณผู้จัดการพี่หนุ่มขอบคุณผู้จัดการโกกินะคะ แล้วก็ ขอบคุณ แม่แซมมี่นะครับเป็น costume เรื่องชุดเสื้อผ้าหน้าผมนะคะพี่โตโต้พี่ฟองเบียร์นะคะแล้วก็รวมไปถึงพี่ธนูแล้วก็พี่เบนซ์นะคะแล้วก็พี่มะเดี่ยว นะคะที่ที่ที่เป็นอีกหนึ่งแรงนะคะที่ที่ช่วยขับเคลื่อนมากๆมากๆมากๆเลยค่ะ ถ้า ถ้าสมมุติว่าแบบว่า ไม่มีไม่มีทุกท่านงานวัน วันเปิดวงคงจะ ไม่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยที่แบบว่า ไปตั้งแล้วก็ไปเก็บพี่น้อง พี่หนุ่มนี่คือแบบไปตั้งแล้วก็ไปเก็บนะคะคือผู้จัดการทุกคนใน ในค่ายของเรานี่ บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนพี่น้องค่ะพากันเตรียมงาน สองถึงสาม วันสามวันสี่วันเลยค่ะที่เตรียมงานนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะอุ้ยขอบคุณดาวจากพี่ดอกหญ้าในป่าซากุระนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วก็ขอบคุณ เวทีเครื่องเสียงอุบลสายันซาวคือพ่อบ่หวงของ เพิ่นบ่หวงของเลยพี่น้องคะแบบว่า เปิดมอนิเตอร์มาแบบเต็ม เอาแบบให้แน่นๆเปิดเสียงแน่นๆเต็มที่มากๆขอบคุณพี่ๆสตาฟคอนวอยที่ช่วยดูแลนะคะคือแบบพี่เพิ่นกับบ่ไปไสได้พี่น้องที่จริงคอนวอยเพิ่นตั้งไว้ที่แล้วเพิ่นก็สิไปพักผ่อนแม่นบ่อันนี้เพิ่นมา standby รอข้างๆตั้งแต่วันซ้อมนะคะคือแบบ เยี่ยมแห้งอ่ะพี่น้องคะสุดยอดแห้งแบบว่า เพิ่นก็ค่อย support ว่าเออขาดตกบกพร่องขาดเหลืออีหยังบ่จังซี่นะค่ะ แล้วก็ อ่า ขอบคุณทีมงานนักดนตรีไมเนอร์แบนด์สกลนครนะคะที่เดินทางจากสกลนครไปพี่น้องคะ ซึ่งไม่เคยร่วมงานกับทีมงานโตเกียวมาก่อนนะคะไปแกะเพลงกับไปแกะจ่อๆนะคะพี่น้องคะเพิ่นเพิ่นเพชรซ้อมจ่อพี่น้อง <laughs> ไปแกะจ่อๆแล้วก็น้องพูดถึงอาอาจารย์นักดนตรีก่อนเนาะอาจารย์นักดนตรีนี่ เพิ่นไป วันที่สาม แล้ววันที่สามก็คือฝนตกหยอดตลอดเวลาเลยพี่น้อง คือมันมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าตกมาแห้งๆๆอ่ะ จนแบบทุกคนต้องต้องเข้าร่มอ่ะ พี่น้องคะ บานมันสิซ้อมไปมันก็ซ้อมยากแหละทีนี้นะ พอวันจริงก็อาจจะมีหลุดหลุดบ้างนะคะ แบบว่ามันบ่ได้ซ้อมใส่กัน เดิมทีแล้วหมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งบ้านเฮานี่ ก็สิเล่นตามกระแสเพลงพี่น้องคะสิบ่ได้เล่นกลอนเต้ยแบบเต้ยม่วนๆเต้ยอันนี้ปานใด แล้วทีนี้น่ะเขาเขาไปเจอกลอนเต้ยหาลางกลอนเขาเล่นบ่ได้ เขาเจ้าก็พากันแกะวังสันพี่น้องคะ ซึ่งหมอลำซิ่ง สิบ่เล่นเพลงประมาณว่าอ่ะคือจังอ่า พระอภัยมณีแม่นบ่ล่ะค่ะอ่าเพลงพระอภัยมณีนะ หนูอาจสิเว้าชื่อเพลงเพิ่นบ่ถูกเด้อค่ะขอโทษก่อนหนูจื่อบ่บ่ได้ แล้วอัน เพิ่นก็ไปแกะมื้อนั้น ไปแกะวันที่สามแกะวันที่สามแกะได้คราวเดียวแล้วก็ไปแกะวันที่สี่อีกยามมื้อเช้าแกะปึ๊บแล้วก็ร้องกันเลยแล้วก็เพลงอ่าเปิดวงเนาะอันโตเกียวมิวสิกอะค่ะที่น้องๆศิลปินโตเกียวขึ้นร้องพร้อมกันนะคะ คือแบบไปซ้อมนะวันที่สี่เลยพี่น้องอาจารย์นักดนตรีแบบ ฉุกละหุกแฮงแบบว่าแกะตอนนั้นเล่นตอนนั้น แกะแกะบ่ายบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็เล่น เล่นช่วงดึกสามทุ่มเลย นะคะทุกคนกับแบบไปเทียบที่เทียบยังก็ก็ต้องขอโทษน้องแบบน้องลีโอเนาะที่แบบว่าอันคีย์บ่ตรงกันนะคะแบบว่า กะ มันมันไม่ใช่ความผิดของน้องนะคะอันอาจารย์ดนตรีเพิ่นกับซ้อมหน่อยซ้อมซ้อมจอเพชรซ้อมจอคันเพิ่นได้ซ้อมก่อนหรือว่า อันอันอันนี้ลั่นคิวกันก่อนก็ก็จะเป๊ะมากขึ้นนะคะพี่น้องคะอันนี้เหมือนเป็นการทดลองทดลองเปิดวงว่าเราขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะเราจะได้นำมาปรับแก้แล้วก็จูนกันใหม่เนาะพี่น้อง แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างนะคะอ่าสำหรับแดนเซอร์นี่ หนูเห็นหลายหลายหลายคนเข้าไปคอมเมนต์เนาะอันนี้หนูไม่ได้ไม่ได้แก้ต่างหรือว่าอะไรนะคะหนูแค่อยากจะเล่าให้ฟังว่า วันนั้นน่ะแดนเซอร์น่ะสามทีม มีทีมของคุณครูชินจังที่นำมานะคะแล้วก็ ทีม ทีมของอาชีแดนแล้วก็เลกเก้แดนเลกเก้แดนกับอาชีแดนนี่เป็นเป็นทีมงานหมอลำซิ่งจากสกลนครที่ที่เคยร่วมงานกับหนูนะคะซึ่งน้องก็บ่รู้ว่าสิสิต้องเฮ็ดจังไดอยู่เทิงเวทีปกติแล้วอ่า ไปเต้นนี่ น้องๆก็แบบว่าก็เต้นอัน แนมไปอันร้อยหน้าร้อยตาไปเนาะหลายคนว่าคือบ่ยิ้มแน่คือหน้าบูดแต่ง่วงเหรอน้องบ่ได้ง่วงค่ะแต่ว่าน้องบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหน้าแบบใดเพราะว่าทุกคนก็ยังไม่ได้ผ่านการผ่านการไลฟ์สดมาเนาะพี่น้องเนาะมีแต่แบบว่าไปเล่นหน้าเวทีแล้วก็แบบว่าปกติมันไม่ได้เป็นสคริปต์เป๊ะอย่างนี้เนาะอันแต่ว่าเรารันสคริปต์ให้มันเป๊ะก็ถูกแล้วนะคะแต่ว่าน้องอะสิเล่นไปตามสถานการณ์ประมาณว่าอ่าหมอลำก็สิแบบว่าเออเล่นไปตามสถานการณ์ก็สิบ่ได้เป็นกิจจลักษณะขนาดนี้ปานใดนะคะก็จะมีกิจจลักษณะก็คือช่วงโชว์ โชว์วงแล้วก็โชว์เพลงแค่นั้นนะคะน้องก็แบบว่าคือมันไม่ได้มีใครมาโฟกัสหน้าแดนเซอร์ว่าต้องยิ้มต้องอะไรแต่ว่าน้องก็ยิ้มบ้างแล้วก็ทึ่งมือนั้นมันก็เล่นเล่นดึกแล้วแล้วก็ฝนมันตกเนาะทุกคนก็ยังวงวิงวงวิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อยากให้ดาวน้ำอุ่นจังจะให้ยังไงเนาะ <laughs> ใช้ไมค์เหน็บหูค่ะ โอเคค่ะ ต้องให้เต้นเหมือนแดนเซอร์ อี พี ยี่สิบเจ็ด อ่า อันนั้นคือ น้องน้องคือเป๊ะอยู่แล้วอันนี้ก็คือแบบวงนี่ก็คือยังบ่คันละเคยออกไลฟ์สดนะคะพี่น้องคะขออนุญาตเว้าต่อ แล้วก็วันนั้นคือฝนมันตกตลอดเวลาเนาะแบบตกปล่อยๆตลอดเวลาแล้วพื้นอะ พื้นบนเวทีอะค่ะแล้วมันลื่นน้องมีแต่แบบใส่ส้นสูงแบบบักคาพี่พี่น้องคะบักเงาๆเลยค่ะ แล้วก็หนูขอเล่าต่อนะคะคือน้องใส่ น้องทุกคนคือใส่แบบรองเท้าส้นสูงสูงมากแล้วน้องแบบว่าเต้นแห้งกับยานมืน แบบว่าภาษากลางก็กลัวลื่นนะนะพี่น้องคะ แล้วก็น้องก็เลยแบบว่าบ่บ่กล้าเล่นบ่กล้าเล่นอันที่จริงอ่ะถ้าฝนไม่ตกอ่ะคือ ตามเวที่เคยไปเนาะพี่น้องคะตามเวทีที่ที่เคยไปน้ำกันน้องคือเต้นสุดมากแบบตีลังกาแล้วก็แบบปีนปึ๊บปึ๊บปีนปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เห็นภาพนั้นนะคะพี่น้องค่ะ น้องแดนเซอร์ทุกทีมคือเต้นเก่งทุกทีมเลยนะคะคือแบบเล่นสุดๆอ่ะ หนูก็เลยแบบว่าจะเอาน้องไปแล้วทีนี้เอาไปน้องเล่นไม่ได้เพราะว่ามันมันเปื่อนหมดเลยไม่มีมีแต่ขี้ตมแม่พี่น้องค่ะอยู่เทิงเวทีนะเพราะว่าทุกคนใส่รองเท้าแล้วก็เดินเดินย่ำพื้นย่ำยั้งไปแล้วก็ขึ้นไปบนเวทีแล้วมันก็เปื้อนหมดเลยน้องก็เลยเล่นไม่ได้แล้วก็แบบว่าพอแบบเต้นไปเนี่ยกับพะวังล่ะพะวังแบบย่านเจ้าของมืนจังสิตัวตัวเองลื่นจังสินะพี่น้องคะ หนูก็เลยแบบเออเข้าใจน้องอยู่แล้วพ่อไม่เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แบบว่าหนูหนูก็เลยบอกน้องไปว่า มัน อย่าไป อันนี้คักหลายเด้ออย่าไปเสียใจคักหลายจังสินะปลอบใจน้องอะพี่น้องคะ ครูจูนโชคดีมากได้มาอยู่กับบอสมีบุญร่วมกันลุ้นตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านยังไม่เห็นพี่น้องคู่นี้ใช่ไหมคะพี่บัวทองขอบคุณนะคะ วันเวลาไม่เคยเปลี่ยนบ้านไทยเจริญอำเภอสองดาว คือบอกว่าเขากองน้ำกันอ๋อ น้ำอูนสอนอยู่โรงเรียนบ้านไทยเจริญนะคะอยู่อยู่ซองดาวเนาะ อย่าน้อยหลาย รอบหน้าแม่จะแต่งหน้าให้หนูสวยๆหรอกลูก <laughs> แม่ฟองเบียร์ <laughs> สวัสดีนะคะแม่ อืมส้มเจ้านี่เนาะ แล้วก็ วันก็เลยก็เลยปลอบใจน้องๆไปว่าทุกคอมเมนต์น่ะเพื่อนติชมเพราะว่าเพื่อนยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่า โอ๊ยนายผู้เฒ่าอันเขามาอันขิงกันอยู่ในนี่เด้ <laughs> นายผู้เฒ่าพากันมาขิงกันอยู่ในนี่เด้ <laughs> แล้วก็แบบว่า น้องก็บอกว่าอุ้ยหนูก็ไม่กล้าเล่นมากเพราะว่า ย่านมันเมือนขันเมือนแห่งสิเป็นแบบโตตลกเทิงเวทีอหย่างสินะหนูก็เลยว่าบ่เป็นหยังพี่เข้าใจ พี่พี่เคยทำงานกับพวกเธอมาต่อไปแสดงฝีมือให้เต็มที่เลยจ้าขอบคุณค่ะ คือถ้ามีโอกาสนะคะก็ก็ก็อาจจะ ให้น้องได้แสดงผลงานณณณตรงนั้นนะคะ จะมีตลกมาเพิ่มอีกในลำซิ่งโตเกียว จริงไหมคะอันนี้หนูหนูยังไม่ได้ทราบนะคะเพราะว่า บอสยังไม่ได้ประชุมหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าหนูก็ยังติดสอนอยู่ก็ก็เลยยังไม่ได้คุยกันนะคะบอสเพิ่งอยากคุยคุยแล้วก็แก้ปัญหาเลยนะคะเพราะว่าบอสทำงานเร็วแล้วก็แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ ไปจังหันพุ่น <laughs> ไปยังหันแน่ไอเบนแล้วหิวเข่า พี่อามเจ้าไปจังหันแน่ไอเบนแล้วหิวเข่า <laughs> นี่ดอกไอเบนดาน้อย <laughs> เอามาก้นเป็นน้ำว่าเต็ม แม่ตกทั้งพี่ทั้งน้องแล้วเพราะมาค้นที่เป็นน้ำบ่เต็มแก้วอุ้ยขอบคุณนะคะ คือแบบว่าหลังจากหลังจากนั้นปุ๊บเนาะ หลังจากหลังจากแสดงแล้วๆคือน้องกะแบบว่ามี ไปใส่มาเมื่อคืน ว่าแม่นสิซื้อเลยตี <laughs> เอ้าล่าสุดปล่อยกันแล้วเด้อบานนี่นะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้กันเด้อ มาสมัครตลกครับเอ้ย เจ้าสิเจ้าสิแต่งตัวเป็นดาวมหาลัยอีกเยอะบ่ค่ะพี่ผู้จัดการโบส <laughs> ต้องเอาต้องเอาพี่โบ๊ทแล้วก็ พี่นัทเนาะพี่โบ๊ทพี่นัทเนาะว่าเป็นดาวตลก ยายปอกกับพ่อใหญ่เบนไปเป็นตลกพุ่น <laughs> ไปเป็นตลกจังไดแล้วหิวข้าวเจ้าบ่ไปส่งจังหันจักเทีย <laughs> เพิ่นเอายี่ปูขึ้นเวทีบ่ได้เด้ <laughs> โอ้ยกาวข่อยข้างว่าแล้วเนี่ยนะเออ